ายไป พลันความมืดมิด ก็เข้ามายึดครองเอาไว้
คุณครูรู้ความจริงเรื่องแม่ทิพย์ของเราแล้วนะจ๊ะน้องแจ๋ว พี่เดาไม่ถูกเหมือนกัน ว่าเขาจะคิดยังไงกับเรื่องนี้ แต่แม่ทิพย์คงจะเป็นห่วงน้องแจ๋วมากเลยนะ ที่หายออกไปจากบ้านแบบนี้ ถึงได้กล้าขึ้นไปหาน้องแจ๋วถึงบนตึก
แม่ทิพย์จะแหกปากร้องดังอะไรกันนักกันหนาเนี่ยหนวกหูน่ารำคาญจริงเลย มายืนทำอะไรตรงนี้คะคุณแช่ม
ฉันคิดถึงคุณคุณที่กรุงเทพ
ไม่ต้องคิดถึงหรอกค่ะเนี่ยกลอยยังอิจฉาน้องอุ่นมาเลยนะคะที่ได้ไปเที่ยวกรุงเทพกับคุณท่านด้วยอ่ะ
นี่กลอย พวกคุณคุณน่ะพาคุณแจ๋วไปหาหมอไม่ได้ไปเที่ยว
ก็เหมือนกันนั่นแหละค่ะ
แล้วแกไม่ห่วงคุณกัญญาบ้างหรือไง ไม่รู้ว่าป่านนี้ จะไปสร้างความรำคาญให้คุณท่านหรือเปล่า ยิ่งคุณท่านเป็นห่วงคุณแจ๋วมากเท่าไหร่ คุณกัญญาก็กลายเป็นหมาหัวเน่า
คุณพี่คะคุณพี่ คุณพี่ไปทานอาหารเช้าก่อนดีไหมคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเยี่ยมน้องแจ๋วที่โรงพยาบาลกัน
ไม่ดีกว่าพี่จะไปเลย แล้วมาล่ะเรียบร้อยหรือยัง
ไปโรงพยาบาลตั้งแต่เช้าแล้วล่ะค่ะ
ไปแล้วไปได้ไง
นั่งสามล้อถีบไปกระมังคะ
อีกคำหนึ่งนะคะ
อืม คุณแจ๋วเก่งจังเลยนะคะหั่นข้าวต้มหมดเลย
ถ้าคุณแจ๋วเก่งแบบนี้ครูมีรางวัลให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ครูเอาไหมพรมมาให้คุณแจ๋วถักจะได้แก้เบื่อไงคะ ครูอยากให้คุณแจ๋วถักเป็นไวๆจะได้ถักให้กับ ถักให้กับคุณพี่ของคุณแจ๋ว ถ้าอย่างนั้น ครูขอไปซื้อไหมพรมก่อนนะคะ เผื่อว่าที่นี่จะมีสีที่สวยกว่าที่โน่น ฝากคุณแจ๋วด้วยนะอุ่น
ได้ค่ะ
เดี๋ยวครูมานะจ๊ะ
คุณพี่คะ คุณพี่จะไปไหนอะคะ
กัญญากลับไปอยู่เป็นเพื่อนน้องแจ๋วก่อนก็แล้วกัน
ไม่ค่ะ น้องจะไปกับคุณพี่ด้วย ครูมามาทำอะไรที่นี่เนี่ย
รออยู่นี่เดี๋ยวพี่มา
ว้ายช่วยด้วยค่ะคนเป็นลมช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยคนเป็นลมช่วยด้วยค่ะ ด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยคนเป็นลมช่วยด้วยค่ะ
กัญญา น้องสาวผมครับ กัญญา
คุณพี่ คุณพี่หนูปวดหัว
ไป
เสด็จพ่อคงไม่ว่าอะไรหญิงใช่ไหมเพคะ ที่หญิงมาไหว้เสด็จพ่อ ก่อนวันครบรอบวันสิ้นพระชนม์จริงๆ เพราะหญิงไม่อยากเจอใครจริงๆนะคะเสด็จพ่อ โดยเฉพาะหม่อมแม่
ขอบคุณค่ะคุณเมฆ